สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนพฤษภาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แล้วก็ชาวส่องทั้งหลายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ ใบที่2เป็นไพ่ The Moon ค่ะ 7 ดาบนะคะ และเป็นไพ่ Devil ค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยกันเองนะ คุยกับชาววันพุธค่ะ คุยกับชาว ราศี มีนลัคนามีน คุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คลุมเครือนะคะ รักสามเศร้า นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ แอบทำอะไรลับหลังอยู่ตลอดเวลานะคะ โกหกนะคะ พูดไม่หมดนะคะ กะล่อนนะคะ พูดอย่างทำอย่างนะคะ แล้วก็ให้ความหวังไปวันๆนะคะ นะ เขาเป็นคนที่คำพูดแล้วก็คารมดีมากๆนะคะ คำพูดดีคารมดีนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าพูดเป็น นะ หวานล้อมนะคะ โน้มน้าวนะคะเป็นนะคะแล้วก็ ทุกครั้ง ที่คุณจะไป เขาก็จะมีคำพูดดีๆนะคะ มาฉุดรั้งคุณให้คุณอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ คุณอาจจะคุยกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือ คุณมีเจ้าของอยู่แล้วแล้วก็ มีคนอื่นหรือ คนของคุณนะคะอาจจะดึงคนอื่นเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแรกคนมาก่อนหรือว่าคนกลางนะคะ นะ มันคือดวงโดยรวมนะคะถามว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถจะคลิปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องเครียดนะคะไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเนาะเป็นดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในช่วงวันที่1ถึง15พฤษภาคม 2564 แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ7ถ้วยค่ะ9ดาบนะคะ และเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคะคุณอาจจะนะคะ คุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุ ลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคุยกับใครก็ได้ค่ะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือน พฤษภาคมนี้นะคะแน่นอนนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic มันเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณต้องเป็นตัวเลือกทางเลือกหรือว่าคุณให้เขาเป็นตัวเลือกทางเลือกแต่ในที่นี้คนทั้งคู่ไม่ได้สบายใจนะคะไม่ว่าจะเป็น2คนหรือ3คนก็ตามนะสถานการณ์เป็นไพ่9ดาบค่ะเครียดวิตกกังวลนะคะแล้วก็ บางครั้งบางทีบางคืนนอนฝันร้ายสะดุ้งตื่นมาร้องไห้นะคะ ไม่รู้จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ไม่รู้จะ ต้องทำยังไงแล้วไม่รู้จะต้องทำตัวแบบไหนไม่รู้จะต้องพูดอะไรออกไปแล้วนะคะมันมืดแปดด้านมันทำตัวทำใจนะคะไม่ถูกจริงๆนะคะแต่ตัวคุณก็ยังสู้พยายามนะให้คือตัวคุณยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่ นะคะจะมีการพูดคุยนะจะมีการพูดคุยต่อรองในความสัมพันธ์นี้นะคะว่า เลือกเถอะนะคะจะเอายังไงก็เลือกเถอะนะคะ จะให้ไป หรือว่าจะให้อยู่แล้วจะอยู่แล้วจะเป็นยังไง นะคะ จะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้น แล้วตัวคุณอาจจะไม่ยอมนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic แบบนี้ จะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น The Moon นะคะ จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น คลุมเครือแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่3ถ้วยค่ะ ใบที่2ได้เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ใบที่3ค่ะ ได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ และใบที่4ค่ะ ได้เป็นไพ่6ดาบค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ คนคนนั้นเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะ ในเรื่องราวของรักสามเศร้า มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะนะคะ มีโอกาสที่จะเลือก ถ้าหากว่าตัวคุณเป็นคนที่มาก่อน คุณจะได้ไปต่อ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มาทีหลังนะคะ คุณจะเลือกที่จะให้เขาไปมีความสุขกับคนของเขา แล้วคุณก็เดินออกมานะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ตรงกลางนะคะ คุณจะเลือก คนเดิม ยิ่งถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วแล้วก็มีลูกแล้วก็ตาม คุณจะเลือกครอบครัวของคุณนะคะ หรืออาจจะไม่เลือกก็ได้ คือเอาคำมันเป็นอนาคตอะค่ะ มันก็อยู่ที่คุณเลือก เราดูดวงเพื่อที่จะเป็นคนเหนือดวง ดังนั้นเราเห็นแล้วว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันเป็นยังไงนะคะ การที่ถ้าคุณอยู่แล้วคุณไม่สบายใจแล้วคุณตัดออกไป มันอาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะคำแนะนำใบแรกให้ได้เป็นไพ่เดอะฟูลค่ะ เห็นไหม ปล่อยมันไปนะคะ ใบที่2 6เหรียญค่ะ ให้อภัยนะคะ ใบที่3 Justice ค่ะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ ใบที่4ค่ะ ได้เป็นไพ่4เหรียญนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ทาโร่แนะนำว่า จงให้อภัยนะคะ คนที่ทำไม่ดีกับคุณ ให้อภัยตัวเองด้วยนะคะที่ทำตัวเองเจ็บปวดแสนสาหัสแล้วก็ทำให้ตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแบบนี้ทำให้ตัวเองเสียใจแบบนี้นะคะขอโทษแล้วก็ให้อภัย ทั้งตัวเองและตัวเขา ด้วยนะคะ เมื่อให้อภัยได้แล้ว move on ค่ะนะคะคืนความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะหันกลับมารักตัวเองนะคะกอดหัวใจตัวเองให้แน่นๆกอดตัวเองให้แน่นๆนะคะแล้วก็บอกรักตัวเองแล้วก็พาตัวเองออกไปสู่โลกใบใหม่ ไม่ว่า หนทางข้างหน้ามันจะเป็นเหวมันจะเป็นทุ่งดอกไม้หรือว่ามันจะเป็นอะไร แต่สุดท้ายแล้วในเมื่อ ที่ตรงนี้ ไม่ใช่ที่ของเราที่ตรงนี้เราอยู่ไปเราก็ไม่ได้มีความสุขดังนั้นถ้าหากว่าเราจะไปพื้นที่ใหม่แล้วเราไม่มีความสุขหรือจะมีความสุขก็ตามนะคะ มันก็ย่อมดีกว่าที่ตรงนี้แน่นอนนะก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ